อีกไม่กี่วันน้องอั้มจะมีการแสดงอีกแล้วนะคะทุกคนงานบางสะพานรำลึกรอยพระบาทแห่งศรัทธานะคะ
ที่
งานก็จัดที่ใต้ต้นจามจุรีลานหน้าอำเภอบางสะพานเลยค่ะทุกคนตั้งแต่วันที่
มี
6 ถึง 14 ธันวาคมนี้เลยนะ 9 วันเลยค่ะวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะคะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างนี่ก็คือนิทรรศการคู่พระบารมีนะคะ และแต่ละตำบลทั้ง 7 ตำบลของอำเภอบางสะพาน จัดซุ้มภาพแห่งความทรงจำภาพที่มีทุกบ้าน เพื่อรำลึกถึงพระราชินีของเรานะคะ สามารถเข้ามาถ่ายรูปมาเช็คอินกันได้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจมากๆ และภายในงานก็จะมีของกินอร่อยๆ จากตลาดภายในชุมชนด้วยค่ะ เป็นร้านเด็ดร้านดังร้านเก่าแก่ของอำเภอบางสะพานเลยนะคะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันแบบหลายๆร้านเลย เมนูไหนเป็นเมนูโปรดของใครบ้างก็มาเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยค่ะโอ้ถ่ายมาให้ดูแบบนี้คนดูก็คงหิวตามแล้วใช่ไหมคะ และในทุกคืนนะคะ ก็จะมีการแสดงของน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ มาร่วมแสดงด้วย ร่วมงานเก็บความทรงจำเดินเล่นหาอะไรทานอร่อยๆแล้วก็รับชมการแสดงเพลินๆกันได้นะคะ ทุกคนที่ลานหน้าอำเภอบางสะพานเลย